ตุนเล่นกีฬาอะไรบ้างตั้งแต่เด็ก
ฟุตบอล บาส
ๆแล้วตุนชอบกีฬาอะไรมากสุด
หมดแล้ว ชอบฟุตบอล
ทำไมอะครับ
มันสนุก
อ๋อ อ้าวแล้วตอนที่ไม่มาโรงเรียนอะอยู่ที่บ้านอะ เล่นกีฬาอะไรบ้างอะ
เล่นกีฬากระโดด ก้าวแขน
เออ
ก้าวขา
ก้าวขา
แล้วก็เดินข้างหลัง
เดินข้างหลังแล้วใครเป็นคนสอนตูนเล่นนะครับ ที่บ้าน
พ่อ
พ่อ
ตื่นตั้งแต่8 โมง
อ๋อแล้วยังไงต่อครับพอตื่นมาเสร็จปั๊บ
ก็ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายอ๋อ แล้วตุนชอบไหมเวลามาเล่นกับพ่อครับ
ชอบ
ชอบยังไงบ้างสนุกยังไง
สนุกมากเลย
อืม ชอบ แล้วเล่นทุกวันเลยไหมครับที่มาออกกำลังกาย
ทุกวันเลย
ทุกวันเลยแล้วถ้าวันไหนไม่เล่นเป็นไงอ่ะ
ไม่แข็งแรง
โอ้ วันไหนไม่เล่นไม่แข็งแรง แล้วเวลาเล่นออกกำลังกายเนี่ยมันช่วยทำให้เราแข็งแรงตรงไหนบ้างอ่ะ ตรงนี้เหรอ
มันจะมีกล้าม
มันจะมีกล้ามอ๋อเหมือนคุณพ่อเลย
แล้วก็จะมีกล้ามตรงท้อง
มีกล้ามตรงท้องด้วยอ๋อแล้วขามีกล้ามไหม อ๋อก็แสดงว่าต้องเล่นกีฬาเพราะจะได้มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง แล้วเวลาเล่นน่ะนอกจากเล่นกับคุณพ่อแล้วอ่ะ ยังเล่นกับใครอีกบ้าง
แม่
คุณแม่อ๋อแล้วคุณแม่เล่นยังไงอ่ะมันไม่เล่นด้วยกัน
คือแม่ชอบเล่นกับตุน
อ๋อ อืมแล้วเวลาที่คุณพ่อคุณแม่มาเล่นกับหนูเนี่ยหนูสนุกไหม
สนุก
สนุกมากขนาดไหนอ่ะ
มากมากเลย
อ๋อแล้วชอบไหมเวลาที่คุณพ่อคุณแม่มาเล่นด้วย
ชอบ
อ๋อ
ได้หัวเราะด้วยกันได้ยิ้มด้วยกัน
อืม